สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินอีกคือเก่าแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินได้บักหุ่งเหิมมาจ้า บักหุ่งเหิมนี่เนื้อบ่ทันได้นิ่มเด้อจ้า นี่จ้า เนื้อยังแข็งๆ อยู่นะจ้า มื้อนี้แม่ปอยสิมาเฮ็ดบักหุ่งเชื่อมจ้า หรือมะละกอเชื่อมเนาะจ้า แต่ว่าแม่ปอยใช้เป็นบักหุ่งเหิม สีมันสวยดี แม่ปอยจะบ่ใช้สีผสมอาหารนะจ้า แม่ปอยจะฝานเปลือกบักหุ่ง แม่ปอยจะเอาแต่เนื้อบักหุ่งนี่ 1 กิโลจ้ะ มะละกอเชื่อมแบบแห้งเนาะจ้ะ เก็บไว้ได้กินโดนจ้า เฮ็ดแบบแห้ง แบบมีเกล็ดน้ำตาลเกาะจั่งซี้นะ ปอกเปลือกออกให้ร่อนเลยจ้ะ ฟ้าวเอาไปล้างน้ำ บักหุ่งมันมียาง ยางบักหุ่งเฮ็ดให้คันมือเด้อจ้ะ เอาลงล้างน้ำเลยจ้า ลูบเอายางออกดีๆ แล้วจ้า เพราะยางมันหลาย ผู้ใดที่บ่มีบักหุ่งเหิมก็ใช้เป็นบักหุ่งดิบได้นะจ้า ขอแค่บักหุ่งบ่นิ่มก็เฮ็ดได้ล่ะจ้า ใช้บักหุ่งดิบก็ได้ จ้า แม่ปอยได้บักหุ่งเป็นแบบนี้แล้ว ตัดเป็นชิ้นเลยจ้า นี่ แม่ปอยจะเฮ็ดชิ้นยาวหน่อยจักหน่อย จ้า ตัดให้เป็นชิ้นแบบนี้ จ้ะ ได้เป็นชิ้นแล้วนะจ๊ะ หม่องทางกลางของบักหุ่งก็สิมีไส้อยู่ เอาไส้บักหุ่งออกเลยจ้ะ ฝานเอาไส้บักหุ่งออก นี่จ้ะ นี่ หรือว่าถ้าผู้ใดว่าแบบชิ้นใหญ่เกินไปจั่งซี้ ก็สามารถหั่นลงให้เหลือชิ้นน้อยลงก็ได้นะจ๊ะ แต่ความยาวส่ำเก่า นี่จ้ะ ชิ้นนี้แม่ปอยจะปรับน้อยลงกว่าเก่านิดนึง ความหนาบ่ถึง 1 เซนเด้อจ้ะ นี่ แล้วก็ปาดออกเหมือนเดิม ปาดไส้ของบักหุ่งออกคือเก่า แม่ปอยเอาเนื้อบักหุ่งแบบนี้ น้ำหนัก 1 กิโลกรัมจ้ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ได้ชิ้นแบบนี้แล้ว เทน้ำปูนใสใส่ในบักหุ่งเลยจ้ะ แม่ปอยจะแช่ในน้ำปูนใสไว้ 5 ชั่วโมง เพราะว่าต้องแช่ใช้เวลาแหน่จักหน่อย บักหุ่งค่อยจะได้กรอบนอกนุ่มในจ้ะ ใส่น้ำปูนใสเทให้ท่วมเนื้อบักหุ่งเลยเด้อจ้ะ จ้ะ อีก 5 ชั่วโมงกลับมาเจอกันใหม่จ้า ตอนนี้แม่ปอยแช่น้ำปูนครบเวลาแล้วนะจ๊ะ แม่ปอยจะเอาบักหุ่งเนี่ยไปล้างในน้ำเปล่านะจ๊ะ ซาวขึ้นจากน้ำให้สะเด็ดน้ำเลยจ้า หลังจากที่แช่น้ำปูนแล้วนะจ๊ะ ชิ้นของบักหุ่งเนี่ยจะรู้สึกว่าจะแข็งขึ้นนะจ๊ะ นี่ แม่ปอยจะเอาบักหุ่งนี่ไปเชื่อมเลยจ้ะ เปิดเตาเลยจ้ะ แม่ปอยใส่น้ำเปล่าไป 300 ml จ้ะ ใส่น้ำตาลทรายขาวครึ่งกิโลจ้ะ หรือ 500 กรัม คนให้น้ำตาลละลายเลยนะจ๊ะ รอให้น้ำตาลเดือดอีกจัก 3 นาทีจ้ะ น้ำตาลเดือดได้สักพักหนึ่งแล้วนะจ๊ะ แม่ปอยจะเอาต่อนบักหุ่งนี่ลงไปเชื่อมเลยจ้ะ จ้ะ ตอนนี้แม่ปอยใช้ไฟกลางในการเชื่อมอยู่เนาะจ้ะ เคี่ยให้ชิ้นของบักหุ่งให้ทั่วน้ำตาลจ้ะ น้ำเชื่อมเริ่มแห้งแล้วนะจ๊ะ คนมือเบาๆ จ้ะ ให้น้ำเชื่อมทั่วชิ้นของบักหุ่ง จ้ะ ตอนนี้น้ำตาลลดลงอีกแล้วนะจ๊ะ เนื้อของบักหุ่งก็เริ่มใสแล้ว คนให้ฮอดก้นกระทะเด้อจ้ะ น้ำตาลจะไหม้ก้นหม้อ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มตกผลึกแล้วนะจ๊ะ อยู่ขอบกระทะ คนมือเบาๆ คนให้ฮอดก้นกระทะ อย่าหยุดมือจ้ะ จ้ะ ตอนนี้น้ำตาลเริ่มจับเกล็ดแล้วจ้า แม่ปอยจะผ่อนจากไฟกลางเป็นไฟอ่อนนะจ้า คนอย่าหยุดมือเลยจ้าบัดนี้ น้ำตาลกำลังจับเกล็ดนี่ เห็นได้ชัดเจนเลยจ้า อยู่ขอบกระทะ นี่จ้ะ น้ำตาลแห้งแล้วก็จับเกล็ดจ้า แบบนี้ จะเป็นเกล็ดๆ อยู่ชิ้นของบักหุ่ง ใช้ไฟอ่อนสุดเลยนะจ้า จ้ะ นี่ เกล็ดน้ำตาลจ้า คนไปเรื่อยๆ เลยจ้า จนเกล็ดน้ำตาลแห้งจ้า แม่ปอยปิดไฟเลยจ้าบัดนี้ นี่จ้ะ เบิ่งเกล็ดน้ำตาลฟูขึ้น เห็นได้อย่างชัดเจนเลยจ้ะ ยังคนอยู่เด้อจ้ะ ระหว่างที่ปิดไฟแล้วก็ยังคน อย่าหยุดมือจ้ะ อยู่กระทะยังมีความร้อนอยู่ เดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้ก้นหม้อ นี่จ้า ตักใส่ผ้าถาดผึ่งลมให้เย็นจ้า นี่จ้า หน้าตาบักหุ่งเชื่อมของแม่ปอยนี่จ้า จะเป็นเกล็ดๆ แบบนี้นะจ้า กรอบนอกนุ่มในจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอยนะจ้า สำหรับมื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ